สวัสดี เอฟ ซี และลูกศิษย์หลวงปู่สวงทุกๆท่าน คลิปนี้เป็นการวิเคราะห์เรื่องราวตำนานหลวงปู่สวง ตั้งแต่ยุคเริ่มต้นหรือยุคแรกๆของท่านจนถึงปัจจุบัน วิเคราะห์ด้วยเหตุผล พยานสิ่งแวดล้อมความเป็นไปได้ สรุปข้อเท็จจริงที่เป็นไปได้ตามหลักการบวกอภินิหาร เนื้อหาในคลิปเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ผู้รับชมควรใช้วิจารณญาณในการรับชม เรื่องจุดกำเนิดที่มาของหลวงปู่สวง มีสองความเชื่อดังต่อไปนี้ ความเชื่อที่หนึ่ง เชื่อว่าหลวงปู่สวงเกิดในสมัยพระเจ้าชัยวรมัน หรือยุคปราสาทนครวัด ซึ่งมีอายุประมาณ เก้าร้อย ปีที่ผ่านมา ส่วนความเชื่อที่สอง เชื่อว่าหลวงปู่สวงเกิดเมื่อร้อยกว่าปีที่ผ่านมานี่เอง ครับทีนี้เราก็จะเอาข้อมูลเหตุผลทั้งสองความเชื่อนี้มาวิเคราะห์ดูว่าความเชื่อไหนน่าจะเป็นจริงที่สุด ทุกท่านตามผมมาได้เลยครับ ผมจะพาท่านไปวิเคราะห์ทั้งสองข้อนี้ด้วยกัน ตามความเชื่อข้อที่หนึ่ง มีคนเล่าว่าหลวงปู่สวงเกิดในราชวงศ์พระเจ้าชัยวรมัน ซึ่งเป็นยุคสร้างปราสาทนครวัด หรือเมื่อ เก้าร้อย กว่าปีหรือ หนึ่งพัน ปีที่ผ่านมา และหลวงปู่สวงก็อยู่ตั้งแต่บัดนั้นเรื่อยมาจนถึงตอนที่ท่านละสังขาร บ้างก็เล่าขยายความว่าหลวงปู่สวงเป็นเชื้อพระวงศ์ชัยวรมัน แต่สละราชสมบัติแล้วออกผนวดบำเพ็ญเพียรภาวนา จนบรรลุฌานญาณสมาบัติขั้นสูงเป็นผู้วิเศษอยู่ในป่าเขาพนมกุเลน จวบจนท่านมาประเทศไทย มีผู้คนพบเห็นรู้จักจนท่านละสังขารเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถ้าเป็นแบบนี้ท่านก็จะอายุร่วม หนึ่งพัน ปีทีเดียว การอธิบายเรื่องราวแบบนี้ ความเชื่อแบบนี้ เป็นเรื่องที่เหนือธรรมชาติ เหนือโลก เหนือกาลเวลา เหนือเหตุผล เหนือทุกสิ่ง ค้านความรู้สึกของผู้คน คนเล่าก็เล่าด้วยความนึกคิดของตัวเองไม่ได้เอาเหตุและผลประวัติศาสตร์มาวิเคราะห์ก่อนเล่า ทำให้เรื่องเล่านี้ขาดความเชื่อมโยง และขาดจากความจริงมากเกินไป ในความเป็นสัตว์โลก และมนุษย์โลก อายุขัยของมนุษย์ทั่วไปในโลกนี้ ย่อมมี แก่ชราและเสื่อมไปตามวัย ซึ่งในทางวิทยาศาสตร์เซลล์ต่างๆย่อมมีเสื่อมสภาพ และตายไป ทำให้ร่างกายของมนุษย์เรานั้นต้องมีวันสิ้นสุด อายุขัยของมนุษย์ก็เฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดถึงแปดสิบ ปี แต่ก็มีบางคนที่อายุถึงร้อยปีและเกินร้อยปีก็มี แม้กระทั่งอายุถึงร้อยยี่สิบปีในโลกนี้ก็เคยพบเจอ แต่ด้วยหลวงปู่สวงท่านบำเพ็ญฌานญาณสมาบัติขั้นสูง ท่านอาจจะมีอายุยืนยาว ร้อยสามสิบ ปีถึงร้อยห้าสิบ ปีก็เป็นได้ ด้วยความวิเศษของท่าน ถ้าอธิบายแบบนี้ก็พอจะมีความเป็นจริงมาก ผู้คนทั่วไปก็ยอมรับได้ด้วยเหตุด้วยผลที่กล่าวมา มาความเชื่อที่สองที่เชื่อว่าหลวงปู่สวงเกิดในฝั่งประเทศกัมพูชาเมื่อประมาณร้อยกว่าปีที่ผ่านมานี่เอง ความเชื่อนี้มีความเป็นไปได้สูงกว่าข้อแรก และเข้ากับอายุขัยของมนุษย์หรือสัตว์โลกทั่วไป แต่ด้วยความ ที่เป็นหลวงปู่สวงท่านอาจมีอายุยืนยาวกว่าบุคคลทั่วไป และถ้าหลวงปู่สวงมีอายุร้อยกว่าปี ควรจะเป็น ร้อยเท่าใด ร้อยสิบหรือร้อยยี่สิบหรืออาจจะถึงร้อยสามสิบหรือร้อยห้าสิบปี ผมได้ทำตารางเทียบอายุหลวงปู่สวงเอาไว้ แต่ก่อนที่เราจะไปสรุปอายุหลวงปู่สวง เราต้องมาศึกษาประเทศกัมพูชา ถิ่นที่ท่านจากมาก่อน เราจะสืบเรื่องจากต้นทางจนถึงปลายทาง ประเทศกัมพูชาหรือว่าดินแดนขอมโบราณเมื่อก่อนมีดินแดนที่กว้างใหญ่ไพศาล ทิศเหนือเฉียงใต้ถึงอยุธยา ทิศเหนือนั้น เลยโคราชขึ้นไป ส่วนด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือถึงประเทศลาว หรือพูดง่ายๆว่า มีปราสาทที่ไหนนั่นคือดินแดนเก่าของ กัมพูชาโบราณ ปัจจุบันประเทศกัมพูชามีดินแดนเท่ากับภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยเท่านั้น มี ยี่สิบหก จังหวัดประชากรประมาณ สิบห้าล้านคน
เป็นแผนที่ที่ผมวาดตอนที่ผมไปอยู่กรุงพนมเปญใหม่ๆนะครับ ประเทศกัมพูชาเมื่อพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะฮะ หลังจากหลวงปู่ท่านละสังขารไปประมาณเกือบสองปีนะฮะ แล้วผมก็ต้องไปทุกที่ นะฮะ เพราะว่าผมอยู่แผนกขนส่ง ผมต้องจับเส้นทางนะฮะ ว่าจากไหนไปไหนกี่กิโลนะฮะ ผมถนนหมายเลขอะไรนะฮะ ผมต้องศึกษา เส้นทางในประเทศกัมพูชาทั้งหมดนะครับ แล้วไปอะไรตรงไหนยังไง จดเส้นทางตลอดนะฮะ ไปจนว่าวาดแผนที่ขึ้นมาได้นะฮะ อันนี้ผมมาวาดขยายใหญ่ให้ทุกท่านได้เห็นนะฮะว่า ที่เราจะศึกษาตำนานหลวงปู่สวงนะฮะ อันนี้ก็เป็น แผนที่เส้นทางภาคเหนือนะฮะ จากกรุงพนมเปญไปภาคเหนือก็จะเป็น กระปงจามนะฮะนี่กระปงจามก็อยู่ตรงนี้นะฮะ ระยะทางขึ้นไปอ่ามันอ่ามณฑลคีรีไปสตึงเตงจนถึงอ่าติดต่อกับประเทศลาวนะฮะ ระยะทางก็จะจับว่าจากอำเภอไหนไปไหนกี่กิโลนะฮะจับเส้นทางตลอด ก็จากอ่า พนมเปญไปจนถึงอ่าสุดชายแดนภาคเหนือเลยนะฮะเจ็ดร้อยสิบสี่กิโล นะฮะ ถ้าเราขึ้นจากพนมเปญมานะกรุงพนมเปญขึ้นมาทางเหนือตรงก็จะเป็น อ่าสกลนะฮะอำเภอสกลเป็นแยกสกลที่ใครผ่านไปผ่านมาจะต้องผ่านเส้นนี้นะถ้ามาจากกรุงพนมเปญนะฮะ แล้วก็จะผ่านกำปงทมนะฮะ แล้วก็มาเสียมเรียบ นะมาเส้นนี้นะฮะ นี่กระปงก็จะสกลเสร็จก็จะมากระปงธมนะฮะกระปงธมเสร็จแล้วก็จะเข้าตัวเสียมเรียบ อ่าก็จะถึงเสียมเรียบจะมีพนมกุเรนอยู่ขวามือนะฮะ อ่ากลุ่มปราสาทนครวัดตรงนี้สิบตารางกิโลเมตรนะฮะในเขตจังหวัดเสียมเรียบตัวเมืองเสียมเรียบอยู่ตรงบริเวณนี้นะฮะ นี่คือตัวเมืองเสียมเรียบนะฮะตรงนี้ ปราสาทก็จะออกไปทางอ่าทิศเหนือนะฮะทิศเหนือ เฉียงออกของตัวเมืองเสียมเรียบ ครับ ถ้าหลวงปู่สวงท่านจะมาสมมติว่าท่านมาจาก อ่า พนมกุเลนนะฮะ พนมกุเลนท่านก็จะมานี่ มาถึงกะลัน ผ่านจองกัน ผ่านจังหวัดอุดรเมียนมีชัยนะฮะ เขมรเรียกว่าอุดรเมียนเจนะฮะก็ผ่านสำรอง แล้วก็มาโอเสม็ดนะฮะโอเสม็ดก็จะข้ามมา ข้ามมาที่ช่องจอมหรือตลาดช่องจอมนะฮะบ้านด่านวัดบ้านด่านก็อยู่มุมนี้นะฮะอยู่ในมุมมุมตลาดช่องจอมนะฮะ แล้วก็ถ้าเข้ามาก็จะเป็นบ้านเกษตรถาวรนะเข้ามาจากบ้านด่านเข้ามาประมาณ เจ็ดแปด โลก็จะถึงบ้านด่านก็จะเข้าวัดป่าดงพลูหลวงตายอนนะฮะตรงนี้ อ่า นี่ครับดูศึกษาแผนที่ไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวท่านจะได้ดูเรื่องราวต่อไปเข้าใจนะฮะ ที่มาของคำว่าเขมรต่ำนะครับ เนื่องจากว่าสภาพ ภูเขาพนมดองเรกในภาษาเขมรฮะเรียกว่าพนมดองเรก แปลว่าภูเขาไม้ขานนะฮะอันนี้คือฝั่งไทยนี่ฝั่งกัมพูชา ปัจจุบันเปลี่ยนเป็นชื่อเป็นพนมดงรักนะฮะฝั่งไทยเป็นคนชื่อตั้งชื่อนะฮะ แล้ว ภูมิประเทศเนี่ยถ้าไปจากฝั่งไทยเราก็จะค่อยๆขึ้นภูเขาไป นะครับโดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าบางครั้งเราขึ้นเขานะครับ เราจะไปรู้ รู้ตัวเมื่อตอนที่เราอยู่บนภูเขาจนยอดเขาแล้วนะฮะมองไปฝั่งประเทศกัมพูชาก็จะเป็นเห็นพื้นที่ต่ำกว่าจึงเรียกว่าเขมรต่ำ ทีนี้คนกัมพูชาหรือคนเขมรเมื่อก่อนเนี้ยเวลาขึ้นมาเนี่ย เขาจะเขาจะเรียกว่าขึ้นมาฝั่งไทยนะฮะเพราะว่าเป็นการขึ้นเขามาเห็นได้ชัดแต่พอ พอมาฝั่งไทยลงเขาจะไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่นะฮะนี่คือจึงใช้คำว่าขึ้นมาจากเขมรต่ำนะฮะ ตอนแรกที่หลวงปู่สวงท่านมาจากพนมกุเลนหรือว่าปราสาทนครวัดนะฮะ ซึ่งท่านมาจากกัมพูชาไม่แน่ชัดว่าท่านมาจากไหนนะฮะ ท่านมาด้วยกันสามคนฮะจากเขมรต่ำ มีหนึ่งหลวงตามองสองหลวง ตาตุ้ยซึ่งเป็นคนแคระสามหลวงปู่สวงท่านมานะฮะ ท่านก็มาเรื่อยๆแต่ไม่รู้ว่าเส้นท่านมาเส้นไหนนะครับ แล้วท่านก็ขึ้นมาทางช่องจอมนะฮะที่โอเสม็ดช่องจอมนะฮะ โอเสม็ดมาช่องจอม แล้วท่านก็ มาที่ป่าดงพลู ตรงจุดนี้ ตาของหลวงปู่ยอนเป็นคนพบอ่าหลวงปู่ทั้งสามพากันขึ้นขนุนหลวงปู่ทั้งสามรอนแรมมาจากกัมพูชา ไม่มีอะไรฉันก็มาเห็นต้นขนุนป่าก็เลยพาขึ้นเก็บฉัน แล้วหลวง หลวงปู่มองก็ได้มรณภาพหรือว่าละสังขารที่ป่าดงพลูแห่งพระดาบสมองหรือว่าหลวงปู่มองได้มามรณภาพที่ป่าดงพลูท่านเป็นอาจารย์หลวงตาตุ้ยและหลวงปู่สวง ป่าดงพลูอยู่ในเขตบ้านตาตุมตำบลตาตุมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์หรือว่าวัดป่าดงพลูในปัจจุบันซึ่งในวัดป่าดงพลูนี้หลวงปู่ยอนท่านได้ปั้นรูปปั้นหลวงปู่ทั้งสี่เอาไว้ท่านผู้ชมสามารถไปค้นหาดูคลิปย้อนหลัง ชื่อหลวงปู่สวงเขมรแดงจับเจาะขา ฮุนเซนปล่อย ปู่ยอนเล่าตอนที่สองแห่งนี้ก็ยังเหลือสององค์ก็คือ หลวงตาตุ้ยซึ่งเป็นคนแคระและหลวงปู่สวงได้พากันเดินขึ้นเหนือไปเรื่อยๆนะฮะ ท่านก็ไปที่ อยู่ที่ วัดบ้านลุมพุกนะฮะ ซึ่งมีชาวบ้านที่บ้านลุมพุกเล่าถึง หลวงตาตุ้ยและหลวงปู่สวงอยู่ด้วยกันนะครับ
ครับพยานบุคคลที่บ้านลุมพุกที่เคยได้ใกล้ชิดและพบหลวงปู่สวงบ่อย คือคุณยายเมาท่านได้เล่าเรื่องตำนานหลวงปู่ทั้งสามขึ้นมาจากมาจากกัมพูชามีหลวงปู่ตุ้ยซึ่งเป็นคนแคระและก็มีหลวงปู่สวงและก็หลวงปู่เนนสาม หลวงปู่ที่มาจากกัมพูชานะครับนี่คือตำนานที่บ้านลุมพุกยังมีเล่าขานอยู่ ท่านผู้ชมไปหา คลิปย้อนหลังดูได้นะฮะคลิปชื่อหลวงปู่สวงเจ็ดสิบปียังเหมือนเดิมตอนที่สองเป็นคลิปที่ผมไปสัมภาษณ์คุณยายเมาผู้ซึ่งเคยใกล้ชิดกับหลวงปู่สวง ตั้งแต่วัยเด็กจนถึงวัยชรา
แล้วตอนมาตอนหลังก็มีหลวงปู่เนนตามมาอีกหนึ่งคนก็รวมเป็นสี่นะคนที่สี่ฮะ แล้วก็หลวงตาตู้กับหลวงตาเนนก็ อ่าประวัติได้หายไปนะฮะก็ยังคงเหลือแต่หลวงปู่สวงจนทุกวันนี้นะฮะ
ครับนี่คือประวัติตำนานที่หลวงปู่สวงท่านขึ้นมาจากกัมพูชาหรือว่าเขมรต่ำท่านไม่ได้มาองค์เดียวท่านยังมีดาบทที่ร่วมเดินทางมาด้วยตอนแรกสองและมาอีกหนึ่งรวมทั้งหมดสี่ดาบท ประวัติตำนานตรงนี้ไม่เคยมีผู้ใดมากล่าวหรือเล่าออกสื่อและยังไม่เคยมีผู้ใดสืบค้นหาตำนานตรงนี้ได้ นี่คือครั้งแรกที่มีการกล่าวว่าหลวงปู่สวงมาจากกัมพูชาท่านมาใครบ้างแล้วท่านไปที่ไหนอย่างไร นี่เป็นข้อมูลย้อนหลังไปเจ็ดสิบปีที่ผมกำลังรวบรวมเพื่อจะสรุปในคลิปต่อไปว่าหลวงปู่สวงอายุเท่าไหร่ โดยความเห็นจากท่านผู้ชมเป็นคนตัดสิน ทุกท่านเป็นลูกศิษย์หลวงปู่สวงท่านถึงมารับชม หลวงปู่สวงเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับทุกๆคนไม่ใช่ผมหรือใครคนใดคนหนึ่ง ที่ผมทำอยู่นี้ก็เพื่อตำนานหลวงปู่สวงแท้จริงและเป็นเรื่องที่ถูกต้องจะผิดหรือถูกอย่างไรท่านผู้ชมย่อมสัมผัสได้ในความรู้สึกนั้น ติดตามชมคลิปหน้าอย่าพลาดนะครับเรื่องนี้สำคัญมากๆสวัสดีครับ